วันนี้ในรายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะยิ่งคุยยิ่งลึกนะคะคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิมานั่งในรายการแล้วก็บอกด้วยว่าส่งคนของพรรคไปที่เขตที่มีปัญหา สิบแปด จุดด้วยกันพร้อมยืนยันว่าเตรียมที่จะส่งเอกสารเอาผิดทางอาญากับกกต.ด้วยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูภาพวันนี้นั่งคุยกันในรายการยิ่งคุยยิ่งลึกนะคะคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่แหละพูดคำแรกเลยว่าพรรคยอมรับผลการเลือกตั้งเพราะรู้แล้วว่าผลรวมไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งแน่นอนแต่มาพบสิ่งผิดปกติที่เรายอมรับไม่ได้หากไม่มีความโปร่งใสและความเป็นธรรมในการเลือกตั้งก็ทำให้ตอนนี้จะเห็นว่าประชาชนออกมาเรียกร้องอย่าให้เกิดผลกระทบว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบธรรมเลยค่ะ
แต่เราไม่สามารถที่จะยอมรับได้ถ้ากระบวนการเลือกตั้ง ไม่ได้ถูกจัดอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม ฝากทางพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ออกไปพยายามปกป้องสิทธิและเสียงของตัวเองนะครับผมยืนยันว่าสิ่งที่ทุกคนทำเนี่ยพยายามไปปกป้องสิทธิและเสียงเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดแต่ต้องระมัดระวังนะครับอย่าทำอะไรที่อาจจะนำไปสู่สิ่งที่พวกเราไม่ต้องการณตอนนี้เองเนี่ยใครที่อยู่หน้างานนะครับไม่ว่าจะอยู่เขตไหนก็ตามที่ไปเฝ้าหีบนะครับมีข้อกฎหมายอยู่ที่ว่าหีบเลือกตั้งเนี่ยห้ามถูกทำให้มีการปนเปื้อน
อย่าจับอย่ายุ่ง
อย่าจับอย่ายุ่งอย่าไปเปิดนะครับเราเฝ้าดูเฝ้าระวังได้นะฮะ
อ่า
พงศ์บอกอีกครั้งนะครับว่าการที่พรรคส่งคนของพรรคไปร้องโดยตรงให้มีการนับคะแนนใหม่ สิบแปด เขต จะดำเนินการต่อเนื่อง และก็ที่เปิดให้ประชาชนร้องมาทางพรรคทั่วประเทศ เมื่อวานนี้มีการเปิด คิว อาร์ Code ถ้าหน่วยไหนเขตไหน พบความผิดปกติก็สามารถส่งเบาะแสเข้ามาได้ ตอนนี้มีแล้วกว่า สองพันห้าร้อย เคสครับบางเคสเนี่ยน่าเป็นห่วงครับ ตอนนี้ทีมกฎหมายของพรรคประชาชนพยายามรวบรวมมาทั้งหมดจะรีบยื่นกกต.อย่างน้อยให้มีการนับคะแนนใหม่ในเขตที่สงสัย และหากพบว่าผิดชัดเจนจะยื่นให้เลือกตั้งใหม่ ทางกกต.ไม่ดำเนินการให้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรมครับ
ถ้าหมายถึงชลบุรีเขตหนึ่งก็ทางกกต.ชี้แจงแล้วว่าให้ระยะเวลาตรวจสอบสองวันซึ่งตอนนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งวันแล้วก็เดี๋ยวรอดูผลวันพรุ่งนี้ผมก็ยังหวังว่ากกต.กลางจะมีมติที่ไม่ขัดแย้งไม่ย้อนแย้งกับความรู้สึกของประชาชนจริงๆสิ่งที่ประชาชนต้องการณตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีใครต้องการพลิกผลแพ้ชนะการเลือกตั้งเขาแค่ต้องการออกมาแสดงออกเพื่อปกป้องสิทธิและเสียงของเขาทุกๆคะแนนเสียงให้การนับคะแนนให้กระบวนการเลือกตั้งมีความโปร่งใสและยุติธรรมมากที่สุดครับ
ที่คาดว่าจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยคุณเท้งบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยกับแกนนำทั้งสองพรรคนะคะแต่ก็คาดว่าถ้าเกิดสามพรรคเป็นฝ่ายค้านจะทำให้การตรวจสอบเนี่ยมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นซึ่งไม่มีปัญหาเลยในการทำงานร่วมกันทั้งสามพรรคค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ